ก็คือแบบนี้วันนี้เนี่ยฮะเป็นที่ทราบแล้วว่าการปิดด่านของเราเนี่ยมันส่งผลกระทบอย่างรุนแรงทางด้านเศรษฐกิจกับฮุนเซนนะ แล้ววันนี้ฮุนเซนก็โดนโลกล้อมแล้วนะครับโดยการถูกยึดเงินไป 49,000 ล้านนะครับ แล้วก็วันนี้เองเนี่ยธุรกิจของกัมพูชาเองก็มีปัญหาเงินเฟ้อพุ่งในอัตราสูงนะค่าเงินเรียวตกต่ำมีหนทางเดียวที่วันนี้ฮุนเซนจะรอดก็คือ ต้องเปิดด่าน วันนี้เนี่ยสองพ่อลูกตระกูลฮุนเนี่ยเป็นอาชญากรระดับโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าเขาจะสร้าง สงครามระลอกสองเพื่อกลบเรื่องพวกนี้
อือฮึ
เพื่อให้คนกัมพูชาลืมพวกนี้ นะครับเพราะว่าของพ่อลูกตระกูลฮุนเนี่ยผมว่าเขาไม่แคร์หรอกกับเสียงครหาของชาวโลกแต่เขาแคร์เสียงครหาของประชาชนเขา ครับก็คือแบบนี้วันนี้เนี่ยฮะเป็นที่ทราบแล้วว่าการปิดด่านของเราเนี่ยมันส่งผลกระทบอย่างรุนแรงทางด้านเศรษฐกิจกับฮุนเซนนะ แล้ววันนี้ฮุนเซนก็โดนโลกล้อมแล้วนะครับโดยการถูกยึดเงินไป 49,000 ล้านนะครับ แล้วก็วันนี้เองเนี่ยธุรกิจของกัมพูชาเองก็มีปัญหาเงินเฟ้อพุ่งในอัตราสูงนะค่าเงินเรียวตกต่ำนะ
ค่ะ
ลดค่าเงินนี่ตกลงไปเยอะประมาณ 20% นะครับถือว่าเยอะมากคราวนี้เนี่ยมีหนทางเดียวที่วันนี้ฮุนเซนจะรอดก็คือ ต้องเปิดด่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ฮุนเซนทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ ประชุม JBC กับเรานะครับ ซึ่งเสร็จสิ้น ไปแล้ววันนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วผมเชื่อว่าไอการประชุม JBC เนี่ยมันจะเป็นหนทางที่ฮุนเซนจะลากคุณอนุทินเนี่ยไปเซ็นสัญญาสันติภาพในวันที่ 26 ที่มีการประชุม อาเซียนซัมมิตนะครับ แล้วสิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือว่าถ้าเกิดคุณอนุทินยอมไปเซ็น นะไอตัวสัญญาสันติภาพเนี่ย เราจะโดนบังคับเรื่องเปิดด่าน ผมเชื่อว่ามันจะเป็น option ที่ตามมา เพราะนั้นเนี่ยคุณอนุทินเนี่ย จริงๆแล้วไม่ควรที่จะไปเซ็นเพราะว่าคุณอนุทินได้ยื่นเงื่อนไข4ข้อไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการถอนอาวุธหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นการปราบปรามสแกมเมอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการ ให้กัมพูชาจัดการบริหารพื้นที่ที่มีปัญหา นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเรายื่นไปแล้วนะฮะแล้วกัมพูชาเนี่ย ไม่มีแนวโน้มนะหรือแม้กระทั่งอีกข้อคือการกู้วัตถุระเบิดเนี่ยกัมพูชาก็ไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นเราน่าจะเป็นข้ออ้างได้ว่า เราจะเซ็นต่อเมื่อกัมพูชาปฏิบัติตามเงื่อนไขที่เราเสนอไป4ข้อนะครับ แล้วถ้ากรณีที่กัมพูชาเราไม่ยอมเปิดด่านนะครับ และโดยเฉพาะถ้าเราไม่ไปเซ็นในสัญญาสันติภาพเนี่ยยิ่งดีใหญ่เพราะผมกลัวว่าเมื่อเซ็นแล้วเนี่ยเขาจะมีข้ออ้างว่าในเมื่อเซ็นแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ควรที่จะเปิดด่านเหมือนเดิมเนี่ยตอนนี้เราเสร็จเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้
อืม
กัมพูชาเนี่ยฟื้นนะเพราะนักพนันก็จะหลั่งไหลเข้าไป นะครับสองเนี่ยการค้าขายเนี่ยกัมพูชาก็จะกลับมาได้เหมือนเดิมถูกไหมครับหรือแม้กระทั่งคนงานที่กลับไปก็จะกลับมาทำงานก็ทำให้กัมพูชามีรายได้
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่ผมไม่ต้องการให้เกิดเนี่ยก็คือว่า เป็นมีโอกาสว่า วันนี้เนี่ยสองพ่อลูกตระกูลฮุนเนี่ยเป็นอาชญากรระดับโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าเขาจะสร้าง สงครามระลอกสองเพื่อกลบเรื่องพวกนี้
อืม
เพื่อให้คนกัมพูชาลืมพวกนี้ นะครับเพราะว่าของพ่อลูกตระกูลฮุนเนี่ยผมว่าเขาไม่แคร์หรอกกับเสียงครหาของชาวโลกแต่เขาแคร์เสียงครหาของประชาชนเขาถูกไหมครับถ้าประชาชนรู้คือเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเขาจะใช้มุกเก่าคือสร้างสงคราม
อืม
นะเพื่อกลบข่าวทั้งหมดตอนนี้ซึ่งข่าวทั้งหมดตอนนี้เนี่ยมันเป็นข่าวที่ติดลบแล้วฮุนเซนไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ เพราะเนื่องจากว่าเกาหลีเนี่ยเขารับคนของเขากลับไป64คนก็แสดงว่า มันมีการค้ามนุษย์แล้วก็มีแก๊งสแกมเมอร์ที่กักขังคนพวกนี้จริง นะการที่เฉินจือถูกยึดเงิน 490,000 ล้านโดยประเทศสหรัฐก็แสดงว่ามันมีการ ฟอกเงินแล้วก็มีขบวนการไอ้สแกมเมอร์ที่หลอกลวงคนได้เงินก้อนโตขนาดนี้ นะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ มันเปิดเผยในสาธารณชนหมดแล้วนะครับเพราะนั้น วันนี้ฮุนเซน ต้องการที่สุดคือหนึ่งเปิดด่านสองเนี่ยต้องการกลบเรื่องราวของตัวเองกับลูก เพื่อไม่ให้ประชาชนลุกฮือ นะเพราะด้วยแค่เรื่องปัญหาเศรษฐกิจภายในเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อคนตกงานเนี่ยค่าครองชีพสูงขึ้นรายได้ไม่พอรายจ่าย ผมเชื่อว่าคุณเซนก็ลำบากอยู่แล้วนะครับ
อืม คือท่านคิดว่าถ้ากองทัพถ้ารัฐบาลไทยยืนยันที่จะไม่เปิดด่านแน่นอนว่าสงครามเนี่ยฮุนเซนต้องเปิดขึ้นมาแน่นอน
โอกาสเกิดมากกว่าไม่เกิดใช้คำนี้ดีกว่า เพราะมันไม่มีหนทางอื่นที่ฮุนเซนจะกลบเรื่องความชั่วของตัวเอง ที่กระทำขึ้นมาเพราะว่านี้โลกทั้งโลกรับรู้หมดแล้วถูกไหมครับ
อืมค่ะ
แต่คนอย่างฮุนเซนเขาไม่สนใจหรอกเสียงคนเสียงประชาคมโลกเขาสนใจเสียงในประเทศ เพราะว่าถ้าเกิดประชาชนลุกฮือเขาอยู่ไม่ได้นะแล้วคนอย่างฮุนเซนเป็นอาชญากรระดับโลกขนาดนี้ผมถามว่าถ้าไม่มีแผ่นดินอยู่เนี่ย
อืม
เขาจะไปไหน
อืม
โลกนี้กว้างจริงนะแต่ว่าเป็นโลกแคบสำหรับ ตระกูลฮุนตอนนี้
อืมค่ะ ตอนนี้เหมือนโลกล้อมเขาไว้หมดแล้ว
ครับ ก็คือความผิดมันสำเร็จแล้วแล้วมันเป็นความผิดที่ ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนี้รับรู้ ความชั่วของตระกูลนี้ ก็คุณคิดดูเนี่ยทั้งเป็นประเทศที่มีสแกมเมอร์ใหญ่ที่สุด รวมสแกมเมอร์ทั้งหมดเลยที่หลอกคนทั้งโลกเนี่ยสองมันค้ามนุษย์เพราะมันจับคน40ชาติเข้ามาขังเข้ามาทรมานเข้ามาบังคับนะให้ ทำเป็นเว็บพนันออนไลน์ นะเพื่อหลอกลวงคน สามเนี่ย ถ้าเกิดไม่รู้เรื่องนะสั่งแล้วไม่ทำหรือทำแล้วไม่ได้ตามที่มันสั่งมันก็จะฆ่าทิ้งแล้วเดี๋ยวนี้มันฆ่าทิ้งแล้วเนี่ยมันก็ควักหัวใจควักตับควักไตนะควักลูกตาออกมาขายก็เข้าข่ายค้าอวัยวะอีก และที่สำคัญคือ
อืม
มัน เป็นแหล่งฟอกเงินลำดับใหญ่ของโลก แล้วมันไม่ได้ฟอกแค่ประเทศมันประเทศเดียวประเทศไทยเองก็เป็นอันที่มันมาลงทุนในบริษัท พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะหรือการซื้อทองคำอย่างเราไปเนี่ย61 ตันเนี่ยภายใน2 ปีเนี่ยนี่ก็คือการฟอกเงิน
อืมค่ะ
ซึ่งมันผิดทุกอย่างแล้วเป็นคดีที่ ในโลกนี้เขาเป็นคดีใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นค้ามนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเว็บพนันนะไม่ว่าจะเป็นการฟอกเงิน มันเป็นกฎหมายแรงทั้งนั้นนะที่มันทำนะโดยเฉพาะค้าอวัยวะอีกถูกไหมครับ
อืมค่ะ ตรงนี้คือเหมือนกับทั่วโลกเขารู้เช่นเห็นชาติแล้วไม่มีใครอยากจะลงทุนด้วยแล้ว
ใช่ครับรู้อยู่แล้วเนี่ยเพราะว่าข่าวมันออกทั่วโลกเลยนะ BBC ก็ถอนสัญชาติไอ้เฉินจื่ออเมริกาก็ยึดเงินนะเกาหลีใต้ก็ มาเอาคนเขากลับไปยื่นคำขาดว่าถ้าไม่คืนคนเขาเขาจะเอารบพิเศษเข้าไปเขาจะใช้กำลังทางทหารเข้าไปช่วยคนของเขาโดยให้พวกมันเนี่ยมันต้องยอมที่รัฐมนตรี ช่วยต่างประเทศผู้หญิงของเกาหลีเข้าไปเจรจาถูกไหมครับ
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้า Top News ส่วนลด 10% ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02 481 5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ